ไปนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วไปเอารถยนต์แล้วก็ไปทำอาหารที่ ริมเขื่อนนะฮะง่ายๆ ไม่ไม่ยุ่งยากที่จะทำตรงนั้น ทำไมเหรอ ไม่ไกลครับแล้วก็ผมไม่ได้ไปไหน ทำอาหารไว้ทาน สองมื้อของอะไรที่มีใช้ผมชอบกะเพราแบบกะเพราบ้านน่ะ ไอ้จีแกปลูกไว้ เอาไปผัดกินสักหนึ่งจานแค่นั้นเอง นะหนึ่งจานกระถางเนี่ย ไอ้พวกนี้ยิ่ง ยิ่งเด็ด มันยิ่งออกนะนี่ออกดอกแล้วหมายความว่าไม่มีการเก็บมันไง ใช่ไหมมันไม่เก็บไม่เก็บปุ๊บมันออกดอก โอ้โน่นนั่นนั่นอีกต้นหนึ่งนั่นแก่มากอย่างนั้นนะหอมนะ เดี๋ยวผมเอาผสมผสานไปไงไอ้อย่างนี้ ตามความคิดผมนะกับอย่างนี้ อย่างง้นเจ๋งกว่า เพราะกลิ่นมันจะหอม <laughs> อย่างนี้นะหอมแล้วเนี่ย เด็ดดมดูก่อน กลิ่นเนี่ย อืมถูกปากเลยตัวนี้ ฉุน หอมกว่า นะครับตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันมันอ่อนหรือเปล่า มันคนละพันธุ์เปล่า อืมมันก็หอมนะ แต่ใบเล็กกับใบใหญ่ไงไม่รู้พันธุ์ เอาง่ายๆไม่รู้เรื่องว่าพันธุ์ไหนพันธุ์ไหน นะตัดเอาไป เนี่ยมันออกดอกแล้วนะเนี่ยคือ มันต้องตัดไปเรื่อยๆ โอ้ท่าน เจ็บมากเลย เดี๋ยวให้กรรไกรมา ตัดเรียบร้อย ยิ่งตัดยิ่งออกนะเนี่ย ต้องไปทำ นี่มีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ตัดเยอะแล้วต้นนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ตัด จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตัดให้มันแตกมันจะได้แตก อึ๊บโอเคพอ อึ๊บ กะเพราไม่ต้องซื้อครับ คลิปทำกินข้างทางขยับมานิดนึง <laughs> ผมก็ขยับเรื่อยนะครั้งที่แล้วอยู่ตรงโน้นนะครับอยู่โน่นแล้วก็ขยับมาใต้ต้นไม้นี่ขยับมาใต้ต้นไม้นิดนึง ก็อาศัยความร่มรื่นเรื่อยๆนะครับชิลไปเรื่อยนะครับ ทำกิน ซ่อมแซมดูแลเจ้าเพื่อนยากนะครับ ช่วงไปไหนไม่ได้นะครับรอเงินเดือนออกอีกสัก สิ้นเดือนเดี๋ยวก็ว่ากันอีกว่าจะได้ไปไหนเที่ยวไหนอะไรอย่างไรนะครับ ทำงานเรื่อยนะครับถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโออัปโหลดชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์กันไปเรื่อยๆวันนี้ เอาเจ้าปัญญากมาอีกละ ก็ เจ้าปัญญากเนี่ย เคยทำแล้วนอน แล้วก็แก้ไขกันไปเรื่อยนะตัวไหนเสียซ่อมแซมตัวไหนมันดูแล้วมันมีปัญหาแล้วก็ปรับปรุงดูแล ประมาณอย่างนั้น วันนี้ผมก็มาปรับปรุงดูแลระบบน้ำอีกนิดหน่อย นะครับระบบน้ำนิดหน่อย คือ ผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกัน ถึงว่ารถคุณทำจะสมบูรณ์แบบอย่างไรแล้วก็แต่ ก็แล้วแต่มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะแตกหักเสียหาย อุปกรณ์ที่เราใช้อยู่มันชำรุดเราก็ต้องซ่อมเราต้องดูแลนะของผมก็เหมือนกันเรื่องระบบน้ำเดี๋ยวไปดูกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องระบบน้ำ อืม ของผมคือหาอุปกรณ์ง่ายๆทำง่ายๆแล้วก็ เดี๋ยวทำระบบน้ำเสร็จเดี๋ยวทำระบบน้ำก่อนครับทำระบบน้ำเสร็จก็วันนี้ผัดกะเพราอีกแล้วค่ะ ไปซื้อปลาหมึกมาสี่ตัวโหปลาหมึกปลาหมึกแพงอยู่เหมือนกันนะครับสี่ตัวก็สี่สิบบาทนะก็เดี๋ยวผัดกะเพราใส่ ผมใส่สตอด้วยวันนี้ นี่เก็บกะเพราที่เก็บมาเมื่อกี้ ซื้อพริกบางนี้อยากเผ็ดเผ็ดไว้ไว้ไว้ทานสองมื้อครับมื้อนี้กับ มื้อค่ำเนี่ยเดี๋ยวทอดไข่ดาวไว้ นะไข่ ไข่ ไข่เหลืออยู่ใส่ใบจากครั้งที่แล้วที่กินข้าวแกงส้มมาท่าน <laughs> ผมเอาใส่ตู้เย็นแล้วก็เหลืออยู่สี่ใบ นี่ครับไข่สี่ใบ เดี๋ยวทอดไข่กินมื้อนี้สองใบนี้สองใบนี่น้ำพริกของที่บ้านที่พักอยู่นั่นแหละนะครับ พี่เคยให้มาอร่อยครับนี่ไว้กิน ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้กินนานๆ ผมก็เก็บหน้าบ้านเลยนี่กะเพรากะเพรานี่หอมอ่ะ โอ้ยใส่พริกเผ็ดๆกะเพราหอมๆทำน้ำพริกลูกโดดไว้ น้ำปลานะครับไข่ไข่ดาวสองฟองมื้อนี้แล้วสองฟองมื้อเย็น เดี๋ยวหุงข้าว ผัดกะเพราพ่อใส่สตอด้วยวันนี้เดี๋ยวผมจะหั่นสตอเป็น ชิ้นๆ ผ่ามันนะผ่าผ่าครึ่งๆแล้วก็หั่น อร่อยแค่คิดก็ นะครับทำนานนะเดี๋ยวอ่ะทำเรื่อยๆไงฝนตกฟ้าร้องก็เป็นซีเรียส ทำไว้กินมื้อ <coughs> มื้อนี้ ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงแล้วผมไม่น่าได้กินบ่ายสองบ่ายสามเลยก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ไว้กินมื้อตอนเย็นๆดูหนังพรุ่งนี้ทำงานหนึ่งวัน ก็ ก่อนทำตัวนี้ผมทำตัวนี้ก่อนทำเรื่องระบบไฟก่อน นะครับเพราะว่าทำแล้วจะได้ตั้งใจหุงข้าวโน่นนี้นั่น อ่ะ เออระบบไฟล่ะระบบน้ำ ระบบน้ำคือตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้ว ตัวสวิตช์ไฟของเดิมนะครับซื้อตัวปิ๊กเป๊กมาใส่ ดีครับ นะไปหาตัวปิ๊กเป๊กจนได้แล้วก็ผมก็ต่อสายใหม่แล้วก็เดินมาใส่ ระบบน้ำที่ต้องทำก็คือ เดี๋ยวอธิบายปัญหาให้ฟัง มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตนะครับ แต่ ทำแล้วก็ต้องแก้กันไปเรื่อย ผมใช้น้ำที่ผม ทำให้เพื่อนๆดูอยู่สี่สิบลิตรเหลือเฟือต่อการเดินทางในแต่ละรอบ พอหมดเราก็เติม แค่นั้นเอง เปิดพัดลมไว้นี่ไว้เป่าเย็นๆเข้าซ่อมแซมเรื่อยๆครับ ต่อแล้วระบบองค์ระบบแอร์เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับทำกันเรื่อยๆระบบน้ำสี่สิบลิตรแบบล็อกๆกันเลยทีเดียว เออถ่ายให้ดูกันเลยตัวนู้นผมไว้ไหนนี่เออผมไม่ได้ไว้ในนี้ เดี๋ยวลื้อออกมาผมก็เป็นช่องที่จะใส่ใส่ของนะหลักๆช่องของพวกนี้ ผมใส่อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมใช้ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ นะครับช่องนี้ใส่ปั๊มน้ำใส่สายน้ำใส่อะไรต่างๆที่ใส่ได้อะ ผมคือทำง่ายๆทำเอาแบบใช้งานจริงพอทำใช้งานจริงเกิดปัญหาถึงจะแก้ อ่าทำไมไม่คิดป้องกันตั้งแต่แรกคิดไม่ถึง <laughs> คิดไม่ถึงครับคิดไม่ถึง ท่านเห็นซิลิโคนที่ปิดอยู่ด้านบนไหมฮะเพราะว่าถังน้ำผมเนี่ยผมผมไม่ได้เจาะแบบธรรมดาผมเจาะแบบ อ่าเรียกไงดี ผ่าน เจาะให้มันใหญ่เปิดฝาขึ้นตัวถังนี้นะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มลงไปมันเลยต้องต้องผ่ามันออก พอผ่ามันออกมันก็เกิดอะไรขึ้นละท่าน มันก็จะมีรอยที่ท่านเห็นคือผมหย่า หย่าซิลิโคนนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมติดกันไม่ให้มันรั่ว ถามว่ารั่วไหมไม่รั่วแล้วครับ นะครับไม่รั่วแล้ว แต่สิ่งที่เห็นก็คือ อ่าแท่งน้ำเราเป็นแท่งน้ำที่เป็นตัวปิดตายไม่มีระบบระบายอากาศ ก็คือถ้าคุณต้องเจาะรูเพื่อระบายอากาศ เพื่อให้น้ำออก นึกออกไหม อากาศก็ไปแทนที่น้ำน้ำถึงจะไหลออกได้ แล้วก็ผมคือง่ายๆผมทำคือผมเว้นรูนี่เลย รูนี้เลยรูที่เติมน้ำไปนะครับกับสายที่เติมน้ำไปแหละ ผมเว้นไว้ แล้วพอใส่น้ำเต็มแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ น้ำกระเฉาะสิครับท่าน เนี่ยรูนี้คือถังนี้นะมีรูที่ฝาอย่างเดียวกระชอกครับ กระชอกไปกระชอกมากระชอกไปกระชอกมานี่ไงผลงานของมัน เห็นไหม เห็ดขึ้น เพราะมีความชื้น เวรกรรม น้ำมันกระชอกอ่ะเวลาใส่น้ำเต็มเนี่ยผมใส่ตรงนี้เนี่ยครับเวลารถวิ่งจริงๆเนี่ยใส่ระดับตอนนี้อยู่แล้วมันที่เห็นอยู่แล้วนะน้ำเนี่ยเห็นไหมสองถังระดับเท่ากันเพราะผมเชื่อมต่อ อ่าสายด้านล่าง เห็นไหมสองเส้นเป็นชิ้นเดียวกันถามว่ารั่วไหมไม่รั่วจากตรงอื่นนะครับรั่วอย่างเดียวคือเลือกกระชอก เนี่ยกับกระชอกตรงนี้ พอน้ำเราวิ่งปุ๊บมีอากาศที่มันกระเซ็นออกเพราะเราใส่น้ำเต็ม กระเซ็นออกปุ๊บเกิดเห็ดนี่ครับเห็ดขึ้นไม้ตัวนี้มันเป็นเห็ดที่มันชื้นแล้วมันเป็นเห็ด เออเห็ดงอก ตรงนี้เหมือนกันฝั่งนี้ นี่ครับรูนี้ ที่เว้นไว้เพราะ ปัจจัยเดียวเลย ให้อากาศมันเข้า โอ้โหท่าน เราคิดง่ายนะแต่พอเกิดปุ๊บ มันเกิดเห็ดนะครับเนี่ย น้ำกระชอกนี่นี่เห็นไหมเห็ดขึ้นเลย <laughs> ก็ตัดออกไปก็มันไม่ได้อะไรมากเดี๋ยวผมรื้อออกใหม่ แก้ไขก็เจาะใหม่ เอาท่อยางนั่นแหละสวมก็ไปรูใหม่แล้วอุดซิลิโคน แล้วก็ ต่อลงไปเหมือนกับท่อท่อน้ำล้น ด้านล่าง นะครับต่อลงไปท่อน้ำล้น เอาไปไว้ไหน ต่อลงไปเนี่ยไอ้พ้นชั้นนี้เพราะชั้นนี้คือชั้นเดียวกันกับตรงโน้นเดี๋ยวผมเจาะรูแล้วก็บล็อกใส่สายลงไปให้มันลงไปอยู่ใน ตัวนี้ ให้ลงไปเป็น ฐานของกระบะที่เป็น แม็กไลเนอร์ แล้วก็น้ำค่อยค่อยไหลออกมาเอง หมดปัญหาของนี้ไป ไม้ตัวนี้เจอน้ำและเป็นลานะครับนั่น <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องรื้อออกก่อนแล้วก็เจาะรูส่วนใหญ่ก็นี่ฮะ อะไรอะ น้ำยา <laughs> น้ำยาของรถยนต์นั่นแหละนะครับน้ำยาของรถยนต์น้ำยาหล่อเย็นน้ำยา น้ำกลั่นแบตเตอรี่ซื้อเวลาไปซื้อมาแล้วซื้อมาสองสามขวดมาใส่ไว้ใส่สเปรย์ไว้ใส่อะไรเงี้ยเนี่ยน้ำกลั่นแบตเตอรี่ ก็ออกมาก่อน มีอะไรอีกอันนี่ท่อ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 เส้นใหญ่เดี๋ยวผมไม่ได้ไม่ใช่ได้ ไม่ได้ใช้เส้นใหญ่หรอกใช้เส้นเล็กเดี๋ยวต่อ อ่าไว้ สายลากรถ นะครับแล้วเราขับเคลื่อนสอง ไปตกหล่มที่ไหน จะได้เพื่อนช่วยได้ เห็ดขึ้นนะท่าน ไม่ได้ขึ้นจากน้ำรั่วนะข้างล่างเนี่ยผมน้ำไม่รั่วเลยผมใส่ไปสองถังนะแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ มันเกิดจากการกระชอกของ ของตัวนี้ นี่ ท่อน้ำลงเนี่ยเดี๋ยวผม อุดมัน กันต่อนะครับผม ผมไม่ได้ทำให้ยุ่งยากนะครับเพราะว่าเวลาแก้ไขก็ผมใช้งานจริง ผมอยากทำให้เนียบเนียบเนียบนิ่ง ใช่ไหมใช่ครับแต่ก็ คือเราอาศัยการ service จริง ทำงานจริงแล้วก็ ให้มันได้ผลจริงๆโดยที่ไม่ได้ไปยุ่งยากไปแก้ไขไปรื้ออะไรให้มัน ต้อง ใช้จ่ายเพิ่มเติม ขึ้นหรืออะไรสักอย่างไม่นะ นะครับ ก็คือของเดิมเนี่ย เอาง่ายเลยนะตอนนี้ เราเกิดปัญหาคือน้ำมันกระชอกออกมาใช่ไหม เนี่ยกระชอกออกมาทำให้เกิดเห็ดเห็ดลาขึ้นเพราะน้ำมันกระชอกผมก็อุด เดี๋ยวจะปิดอุดอุดเลยครับซิลิโคนยังเหลืออยู่หนึ่งหลอด นะครับซื้ออยู่หนึ่งหลอดนี่ตัวเดียวกันตัวนี้สีนี้ ไม่แพงนะครับร้านมิเตอร์ ดี ไอ วาย อีกแล้วโฆษณาอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวปิดเลยแล้วก็ตรงนี้ ปิด แล้วก็เจาะใหม่ถามว่าทำไมเจาะใหม่เพราะไม่ไปรื้อของเก่าออกรื้อออกไปก็เสียแล้วเราต้องมาทำใหม่ผมก็เจาะรูใหม่นะครับเดี๋ยวใช้ มีดเลยเจาะใหม่เลยเจาะเพื่อฝัง ท่อสองอันนะครับเดินมาทางข้างนี้นี่มันมีช่องให้วิ่งได้ นะครับมีช่องให้วิ่งได้มาลงท่อเดิมโดยที่ไม้ก็มาลงท่อลงรูเดิมรูนี้ รูนี้เจาะไว้ครั้งที่แล้วนี่ที่ไว้ไว้สำหรับเติมสายน้ำเข้าตัวนี้คือสายน้ำ น้ำเข้านะครับผมไว้เติมนี่หนึ่งเส้น ลงตรงนี้ผมลงสามทางไว้ลงสามทางไว้ ถึงตอนนี้ ถามว่าแก้ง่ายๆเลย ของเดิม อุดรูเดิม นะเดี๋ยวซิลิโคนอุดแล้วก็เปิดให้มันแห้งตัวนี้อุดตรงนี้อุดจบ เจาะรูใหม่ เจาะง่ายๆอีกก็แหละเจาะรูตรงนี้ หนึ่งรูตรงนี้หนึ่งรู นะครับ <laughs> เจาะอีกนะครับเจาะรูใหม่เพื่อฝังสายแล้วก็เดินสายมาลงในท่อนี้สองเส้น ให้ลงไปหนึ่งตรงนี้ให้ลงไปข้างล่างนี้ได้แค่นั้นเองเพราะข้างล่างนี้เป็น Max Liner นะครับ Max Liner มีปัญหาละ กันให้อากาศมันออก เวลา เราใช้น้ำยังไงก็อากาศเข้าอากาศออกสอง มันมันมันเป็นสุญญากาศอยู่แล้วนะแล้วก็จัดง่ายๆผมยังมีสายยางอยู่นะฮะสองเส้น เดี๋ยววัดเลย ดึงมาง่ายๆเลยครับ ทางช่องที่มีอยู่ไม่ต้องเจาะเพิ่ม หรือออกหาข้อมูลแล้วคือทำให้ง่ายที่สุดไม่ต้องเจาะเพิ่มครับนี่ ถ้าดูนะเห็นไหมครับดึงมาหนึ่งเส้น ต่อไปเลยครับไอ้ลง นะเสียบลงไปทั้งรูเลย ให้มันลงไปข้างล่างแค่นั้นเอง เพราะตรงนี้ลงไปมันก็น้ำมันจะ อ่าข้างล่างมีอากาศอยู่ แล้วก็มีน้ำอยู่ เอ้ยมีมันจะมีน้ำดิ มีตัวของ แม็กไลเนอร์น้ำที่ไหลล้นออกมาเวลาเติมน้ำ ก็จะ ลงไปข้างล่างตรงนี้ก็ไม่เปียกแล้วคราวนี้อุด อีกตัวหนึ่งก็คือ เวลาเราปั๊มน้ำออกตัวนี้ก็เป็นเป็นท่ออากาศให้ อ่าเนี่ยสองเส้นเดี๋ยวมาลงเลยครับเนี่ย เดี๋ยวลงแล้วผมรัดเลยรัดแล้วก็อยู่ด้วยกัน เนี่ยสองเส้น สองเส้นคู่ นี่นะครับใส่ลงไป ก็คือเป็นท่ออากาศนะครับเหมือนท่อ ในห้องน้ำอะไรประมาณนี้มันต้องมีท่ออากาศออก แล้วเป็นท่ออากาศแล้วเป็นท่อระบายในตัวถ้าเกิดน้ำเต็ม นะเดี๋ยวเดี๋ยวรัดด้วยกันเนี่ยรัดแบบรวมๆ ถ้าเกิดน้ำเต็มเนี่ยใส่ไปสองท่อพร้อมกันป้าบ น้ำเต็มมันก็จะเป็นท่อระบายน้ำ แต่เมื่อเวลาปกติมันก็จะเป็น อ่าตัวของ เอาอากาศเข้าให้น้ำไหลออก สองท่อนะครับมันจะได้ไหลออกง่ายๆด้วย เนี่ยใส่ลงไปเลย ป้าบ มันไม่โผล่อยู่ที่ Max Liner ด้านล่างท่อสองเส้นนี้ที่เป็นท่อน้ำออกกับท่อน้ำเข้าอะเส้นหนึ่งของผมคือไว้เติมน้ำเข้า ง่ายๆไปเจอปั๊มที่ไหนผมก็ ต่อจุ๊บแล้วก็เติมเลย ตัวนี้น้ำก๊อกที่ใช้อยู่เปิดก็ออก นะครับใช้ระบบการระน้ำแล้วก็ปั๊มด้วย แล้วก็ทั่วตัวนั้นเป็นท่ออากาศ ท่ออากาศตอนที่ เรา เอานี่เลยใช่ ท่ออากาศตอนที่เรา ใช้น้ำมันก็ต้องมีท่ออากาศเพราะต้องปิดรูด้านบนตรงอื่นให้หมดแม่น้ำหก หก หกลงมาจากท่อล้นมาจากท่อลง Max Liner ด้านล่างจบไม่เกิดปัญหา เพราะมันจะไหลออกท้ายกระบะ สองมันเป็นท่ออากาศเพื่อเวลาใช้น้ำมันก็จะดูดอากาศเข้าไปให้ <laughs> โอเค นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างนี้จะง่ายที่สุดแล้วก็โอเคด้วย เส้นนี้เดี๋ยวเจาะลงนี้ครับใส่ลงไปแล้วก็หย่าแนวใหม่ เส้นนี้ เจาะตรงนี้ใส่ลงไปหย่าแนวใหม่ เอาที่พอที่จะ ให้ท่อลงได้แค่นั้นเอง เนี่ยเหมือนตัวเนี้ยแล้วก็หย่าแนวเลย ปิดรูมันให้สุด เอาบนสุด ถ้าเป็นพลาสติกนี่เจาะไม่ยากไงไม่ท่าน มีดเหล็ก มีดเหล็กแข็งๆเนี่ย นี่เจาะได้แล้ว นะฮะ มันเหนียวนะแต่ท่อมันยืดหยุ่นได้ตามรูแล้ว นี่แค่นี้เอง หนึ่ง เพื่อให้ระบาด <laughs> เพื่อให้อากาศระบายเดี๋ยวปิด ทำไมเจาะข้างบนเพราะว่าผมต้องการใส่น้ำเยอะ นะครับเพื่อเนี่ยใส่เข้าไปขนาดนี้ โอ้เหลือเฟือแล้วเนี่ย แค่ให้อากาศมัน เข้าออกได้ แค่นั้นเอง นี่เลย น้ำกระชอกเกิดเห็ดลา นะครับเกิดเห็ดลาเพราะน้ำกระชอก มีหนึ่งรูสองรูผมปิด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 ก็ทำท่อน้ำเป็นท่อน้ำล้นแล้วก็เป็นท่อระบายอากาศ ใช้ท่อยางตัวสีฟ้านี่ผมว่าดีที่ใช้มานี่ผมถือว่าผ่าน โอ้ เดี๋ยวขอเช็คด้านล่าง ล้วงก็ไปเช็คหน่อย นี่ขนาดทำง่ายๆนะเรายัง เหนื่อยเลย โอเคครับ ท่อข้างล่าง ตั้งอยู่บน นี้พอดีอากาศเข้าได้เพื่อให้มันโปร่งอากาศ <laughs> ถ้าไม่ถังน้ำมาถ้าอับอากาศไม่มีท่ออากาศเข้าน้ำก็ไม่ไหล เดี๋ยวปิดเสร็จต้องลองดูครับเวลาปิดเสร็จแล้ว ถ้าน้ำไม่ไหลออกหมายความว่า ใช้ซิลิโคนนี่ของ อะไรนะ บอนนี่อ่ะบอนนี่บอสนี่บอสนี่บอนนี่อะไรอะไรนิดอย่างเนี่ยอ่ะ นะครับหลอดแปดสิบห้าบาท <coughs> ชนิดกรดชนิดที่เป็นซิลิโคนเป็นกรดนะมีมีความเป็นกรด <coughs> ทำไมผมชอบมีความเป็นกรดของซิลิโคนอันนี้ ผมว่าเรื่องของเชื้อรา นะครับ เป็นความเห็นส่วนตัว <laughs> ผมว่ามันกันเชื้อราดี อ่าแล้วก็ อุดเลยครับโหหนึ่งหลอดผมใช้หมดเลยนะ อุดรูตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้รูที่เป็นรูน้ำออกของเก่าอ่ะผมอุดให้แน่นปิดปิดบนปิดล่างอุดสนิทนะครับ ตรงนี้ปิดนะครับ นี่ปิดสนิทปิดตายไปเลยรูนี้มันมีรูระบายอยู่ผมปิดแล้วฮะ ซีลติดไปเลย นะครับยางตัดเอาได้ตอนหลังแต่ผมซีลติดไป ชนิดเป็นกรดเนี่ยผมว่าเชื้อรามันไม่มีปัญหาตรงนี้ ปิดครับ หมายความว่าอากาศเข้าไม่ได้แล้ว น้ำตอนนี้ก็คือกระชอกไม่ได้ ถ้ามันกระชอกอากาศวิ่งอยู่ทางสายเส้นนี้เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้เส้นนี้ อ่าเส้นที่เป็นสายน้ำเข้านี่ก็น้ำวิ่งเข้าได้นะครับแล้วก็อากาศวิ่งเข้าได้ แต่มันน้ำไม่ออกเลยเพราะมันอยู่สูง นึกออกปะ สายน้ำเข้าเนี่ยอยู่สูงอยู่สูง ถามว่าถ้าปิดหมดสายน้ำเข้าเนี่ยเป็นสายอากาศได้ไหมได้เหมือนกัน เท่ากับผมเพิ่มหนึ่งสองสามนะครับ เป็นสามสายเป็นสายอากาศที่ถ่ายน้ำเข้าแต่เวลาเราเติมน้ำเข้าเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่เจาะไว้ ในสายน้ำเข้าเนี่ยนะเป็นอากาศออกให้ได้ด้วย นะครับ น้ำล้นออกได้ไหม ล้นออกได้ด้วย ตอนเติม <laughs> เนี่ย เป่าเข้าไปอย่างเงี้ย ปิดรูหมดแล้วหมายความว่า อากาศออกทางอีกสองท่อที่อยู่ที่ต่อมาแล้ว แล้วก็น้ำสังเกตง่ายๆเดี๋ยวรับน้ำกันเลยผมต้องใช้น้ำอยู่แล้ว นี่ จะทำอาหารต่อเลย ตอนนี้ไม่ได้ใช้ปั๊มนะ น้ำที่อยู่ระดับสูงกว่าไม่ใช่ปั๊มที่แล้วในมีน้ำมีน้ำอยู่ในสายอยู่มันเป็นเรื่องของระบบการลักน้ำมาท่าน เปิดปุ๊บมันก็จะออก ออกแรงด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่ไม่ได้ใช้ปั๊มนะ ไม่ได้เปิดปั๊มเลย น้ำมันมันขังในตอนปิดก๊อกปั๊บมันขังอยู่ในสาย พอมันเปิดปั๊บ มันพร้อมที่จะออก ลองผมเปิดปั๊มดูปั๊มเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เจ๋งเลยพูด แรงนะดูดิฮะ เท่ากับว่าใช้ได้นะครับตัวนี้อุดรูแล้ว เปิดสวิตช์ นี่ใช้งานจริงครับ <laughs> เจ๋งเดี๋ยวทำปลาหมึกครับผม แล้วก็จะได้ทำกับข้าวทำผักก่อน ขอทำผักก่อนแล้วก็ทำปลาหมึก ทำไมถึงทำตัวนี้ก่อน ท่อนี้ก็คืออากาศมันเข้าได้ด้วยนะครับไว้เติมน้ำเดี๋ยวผมเก็บเข้าที่เลย ไปตรงโน้นรอให้แห้งแล้วก็พับเก็บเลย นะจะจัดเก็บให้เสร็จเรียบร้อย เพราะซิลิโคนมันแห้งไว แล้วถอท่อเรียบร้อย แนะนำสำหรับสายที่ทำ มันต้องมีท่ออากาศอะ ที่มันเป็นในถ้าทำเองคุณต้องเจาะท่ออากาศไว้เพื่อให้น้ำมันไหล พอเจาะท่อผมอะเจาะเจาะไว้ปล่อยธรรมดา เกิดปัญหา เกิดปัญหาง่ายๆเลย <laughs> น้ำกระชอกทางรูพอน้ำกระชอกปุ๊บ นี่ครับเกิดลา เกิดลาไม่เกิดลาเกิดเห็ดเลย ทำไงก็ได้แม่น้ำมันรั่วออกมาได้ สี่สิบลิตรเหลือเฟือนะครับเนี่ยแต่ถ้าจุได้หกสิบผมก็ใส่อีกแต่ผมว่าสี่สิบก็โอเคละ <laughs> นะสองถัง ตอนนี้ก็กลายเป็นสายน้ำสายอากาศสายอากาศสองเส้น นะครับแล้วก็น้ำตรงนี้ก็ไม่หกละ ปิดตายนะครับเนี่ย ซีลปิดตายมีพลาสติกปิดอยู่ เนี่ยปิดก๊อกปิดตายเนี่ยน้ำไม่กระชอกออกนะครับ ตรงโน้นผมเจาะรูไป คือ เราทำเรื่อยอะทำตั้งแต่ถังแรกแล้วมาย้อมถังที่สองเลยทำเรื่อยแก้เรื่อยแต่ถามว่าถ้าเกิดว่า เราทำครั้งแรกเราก็จะทำเรื่องออกมาสวยงาม แต่ตอนนี้คือเราทำแล้วเราใช้ใช้จริง ผมว่าท่อยางนี้อยู่ในร่มโอเคด้วยนะครับ ใช้ใช้ผมว่าผ่าน เวลาเปลี่ยนอะไรก็ง่ายเพราะตัดต่อเจาะเปลี่ยนง่ายดี จะเดินด้วยท่อใหญ่ผมว่าไม่ work ผมว่าท่อยางเนี่ยตอนความคิดผมนะ มันดูแลง่าย อืมนะเนี่ยเจาะ สายน้ำเข้าสายน้ำออกสายน้ำออกเส้นเดียวครับ สายน้ำออกคือเส้นนี้เส้นเดียวเลยเนี่ย เปิดปุ๊บน้ำที่มันอยู่เนี้ยมันก็ไหล ผ่านปั๊มออกขึ้นมาปุ๊บผมผมเป็นปั๊มแช่นะครับปื๊ดลงไปเลย โดยไม่ได้เปิดก๊อกแต่ถ้าเปิดนี่คือเร่งน้ำต้องการความไวมันหน่อยแค่นี้ โอเคเดี๋ยวจัดการเก็บพวกนี้เข้าที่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 พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำอาหาร เดี๋ยวถึงวิธีการการทำอาหารต่อ happy แล้วครับ ดูแลรักษา เราเห็นนะพอเราเปิดขึ้นมาผมเปิดเพื่อผมเช็คน้ำตอนเติม ต่อไปผมไม่ต้องเช็คน้ำแล้ว รู้ไหมทำไมเปิดปั๊บน้ำล้นมันก็จะออกมาทางตรงนี้จะเห็นน้ำออกทางนี้เลยแล้วใส่น้ำเข้าไป พอมันล้นปุ๊บมันก็จะออกมามันเป็นมันมัน มันเข้าทางนี้มันต้องออกล้นออกมาท่ออีกทางน้ำก็ไหลตรงนี้โดยที่ผมไม่ต้องไปเปิดฝาเช็คแล้วกัน ใส่ให้น้ำเต็มนั่นต่อไปเดี๋ยวเติมน้ำเข้า เข้าถัง ก็นั่งดูตรงนี้พอน้ำล้นออกกระบะให้มันได้ล้างกระบะก็ได้ จบไม่ต้องไปเปิดฝาถัง <laughs> ทุกครั้งเราไปเปิดดูว่ามันเต็มไม่เต็มเพราะว่าผมมันไม่อยากให้มันล้นขึ้นไปตรงเป็นตรงเป็นขวาเริ่มไปหกจนขึ้นลา พอใช้งานไปเรื่อยๆแล้วก็เออนะทำเป็นท่อน้ำล้นออกมาสองท่อจบ ดีเลย เป็น guideline ของอีกคนนะครับต้องทำท่อน้ำล้นแล้วก็ทำมาปล่อยทิ้งไปส่วนที่ เหมือนลงใต้รถอ่ะผมไม่ลงใต้รถลงใต้กระบะตรงนี้แล้วก็จบ โอเค ผ่านนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บของเดี๋ยวทำอาหารต่อ